เอง มาเป็นกำลังของพระพุทธศาสนา ตัวเองก็ตั้งใจเข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นต้นแบบศีลธรรมให้กับลูกมาอย่างดี ทั้งศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ช่วยการเผยแผ่ธรรม ส่งลูกหลานมาช่วยงานพระศาสนาเต็มที่ พระศาสนามีภัยก็ช่วยกันปกปักรักษามาอย่างดี นี่ เป็นบุญใหญ่สมกับที่ได้เกิดเป็นชาวพุทธแท้ หลวงพ่อก็ขอใช้สิทธิตรงนี้ของเราที่เป็นชาวพุทธแท้นี่ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ซึ่งปรากฏด้วยพระธรรมกายในอายตนะนิพพาน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ขอใช้สิทธิตรงนี้ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ของพวกเรา และบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพวกเราทั้งหลาย ที่สร้างเคียงบ่าเคียงไหลมากับหลวงพ่อ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ตั้งแต่ชาติแรกที่เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เคียงบ่าเคียงไหลสร้างกันมาจนถึงชาตินี้ จนถึงวันนี้ แล้วจะสร้างให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าอีกด้วย ให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน บังเกิดเป็นดวงบุญดวงใหญ่สว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ชุ่มฉ่ำเยือกเย็นยิ่งกว่าดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ และให้ดวงบุญดวงนี้นี่แหละ จงมาสถิตสถาพรอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา และให้ดวงบุญดวงนี้ ติดตามคุ้มครองป้องกันตัวเราด้วย ลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อบริวารชนของเราด้วย ให้ปราศจากที่ซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆก็อย่ามาแผ่วพานได้เลย ให้อายุก็มั่นขวัญก็ยืน จะหยิบจะทำอะไรก็ให้มีแต่ความสำเร็จสำเร็จเป็นอัศจรรย์ แล้วก็ให้ดวงบุญนี้แหละ ติดตามคุ้มครองป้องกัน ธุรกิจการงานอาชีพของเราด้วย ลูกหลานเราด้วย ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จะได้มีกำลังไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่โลกดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไปอีกนานๆ ให้ดวงบุญดวงนี้กลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจของเรา ให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ ทำใจหยุดใจนิ่งได้ง่าย จะนิ่งเป็นชั่วโมง จะนิ่งเป็นวันเป็นคืน ก็ให้นิ่งได้เป็นอัศจรรย์ แล้วเข้าถึงพระธรรมกายก็ได้โดยง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายของพระพุทธเจ้าก็ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ และตราบใดที่ยังต้องเวียนว่ายสร้างบารมีปราบมารในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ ท่านลงมาสร้างบารมีในยุคไหนๆ ให้บุญดวงนี้ละพาเราไป พาไปเป็นลูกหลานใกล้ชิดลูกศิษย์สนิทสนมของหลวงปู่ครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ ให้ท่านขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด ให้เราบริสุทธิ์กายวาจาใจตามท่าน แตกฉานวิชาธรรมกายตามท่านโดยง่าย เมื่อถึงวันเกิดให้ดวงบุญนั้นนี้พาไปอีก ไปเกิดในครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวมหาปราชญ์มหาบัณฑิตมหาเศรษฐีใจบุญ จะได้ไม่ต้องไปสร้างเวรสร้างกรรมใดๆอีกทั้งนั้นแหละ และเมื่อเกิดแล้วให้ดวงบุญดวงนี้ กลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์สามารถระลึกชาติได้ ให้เห็นการสร้างบารมีแต่ละชาติแต่ละชาติที่ผ่านมาชัดเจน จะได้ไปพัฒนาการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และพร้อมกับการเกิดการระลึกชาติได้ ให้บุญดวงนี้ ไปตามเอาสมบัติจักรพรรดิตักใช้ไม่พร่องมาบังเกิดกับเราโดยง่าย เอาไว้ใช้สร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจเต็มมือไปทุกภพทุกชาติ แม้จะเลี้ยงหมู่ญาติหมู่ผู้มีศีลหมู่พระสงฆ์องค์เจ้า ทั้งแว่นแคว้นที่เราไปเกิด ทั้งประเทศที่เราไปเกิด ทั้งโลกที่ไปเกิด เลี้ยงได้สมใจนึกตลอดไปนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สา